สวัสดีจ้า
อยู่ไหนจ๊ะ
หน้าบ้านนี่ถ่ายจากที่มุมหน้าบ้านเลยก็คือค่ำแล้วตอนถ่ายนี่คือ5 โมงเมื่อนี้ก็คือเปิดหน้าบ้านแต่ว่ามื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเก็บแก้วมังกรเด้อชอบมากตอนนี้อยากจะเป็นราชา
ไปเก็บมัน
TikTok มั่งแต่ว่าไม่มีเวลาเต้นเต้นไม่ ไหว Hi neighbor come to enjoy my video clip
Say hi. Hi. You wanna come to enjoy with my video clip? เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านทำอะไร
ไม่อายไม่อายเพื่อน บ้าน say hello เพื่อนบ้าน
Say hello.
say hello มันต้องอายวันนี้เหมือนเดิม vlog นะเด็กโง่แต่ว่าถ่ายหน้าบ้านก็ต้องเบาหน่อยเพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็คือเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เยอะเราจะคือมันจะลุ่มล่ามก็คือไม่ได้ วันนี้เราจะกลับมาอีกแล้วครับกับอิ่มหมีพลีชีพด้านในคืออาหารคือแน่นมากแต่ว่าที่นี่พามาเปิดหน้าบ้านเพราะว่ามื้ออื่นสิพาไปเก็บแก้วมังกรเด้อไป come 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 to my home hello my neighbor hello เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านขับรถผ่านเพื่อนบ้าน แดดร้อนถ่ายวันหลังถ่าย6 โมงอย่าถ่าย4-5 โมงร้อนนี่บ้านนี่คือบ้านตัวนี้ก็คือถัดไป
บ้านลุงช่วย
บ้านลุงช่วยถัดไปเด้อ come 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 enjoy my video clip come come ครับ4 3 2เรียบร้อยครับเข้ามาด้านในแล้ววันนี้เราจะมารีวิวอาหารกันแบบว่ารวดเร็วเพราะว่าอาหารคือเยอะมากๆนี่ขนาดว่าไม่ได้ลงในโซเชียลนะครับร้านอาหารวันนี้ที่มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าได้รับจากเพื่อนๆแล้วก็คือทั้งในวงการและนอกวงการต่างๆมากมายคือส่งมาเยอะมากอย่างแรกเราจะไปกันคืออะไรครับคุณตู่
House Junior.
เฮ้ย neighbor
Oh my god.
โอ้โห
Oh, hi.
มาสิคุณตู่มีอะไรบ้างฮะวันนี้คนเอาให้มาด้วยนะคุณต้องเอาพี่ปูมาคุยที่คุณตู่สวยๆนะครับให้ออกรายการเนี่ยพี่ปูเชิญครับกูชอบที่พี่ปูถามหาสคริปต์อยู่ไหนสคริปต์อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับพี่ผมก็จำเหี้ยอะไรไม่ได้อย่างหรอกครับเชิญครับมาได้เลยครับพี่ปูยังไงครับเบอร์เกอร์ของพี่ครับพี่ <laughs> Double Western
Double Western Bacon โอเค เป็นชีสเบอร์เกอร์คือเนื้อเนี่ยจะเกรดพรีเมียมจากออสเตรเลีย
นี่
แล้วก็คือเราให้เนื้อถึง 2 ชั้นเลยปกติ
อ๋อรอ
แต่อันนี้มีสี่
ที่อื่นอาจจะชั้นเดียว
เฮ้ยอันนี้มี4เด้อ
เผอิญว่าพิเศษ
เอาเหรอ
นี่ให้สี่เลยเหรอ
นี่4 นี่ 4
พิเศษพิเศษแต่เดี๋ยวเราค่อยบอกตอนท้ายทีเดียวแล้วกันว่าทำไมถึงมีสี่
อ๋อมีโปรโมชั่นเหรอ
โอเค
ใช
โอ่เค
โอเค
คือปกติก็คือมันจะแค่2ชั้นใช่ไหมพี่
นี่คืออ้าปากกินยังไงอะ
ขนาดเนี้ยถ้าคือแดกเข้าไปเนี่ยคือ1คำอ่ะพ่อเป็นงูเหลือมอ่ะ
แต่เขาจะแข่งกันนะว่าใครอ้าปากได้แบบมากที่สุดแบบ
เหรอ ผมว่าคนแม่งคิดไปเอง mindset แม่งไม่ดีค่อยๆแดกครับเดี๋ยวติดคอตายเชื่อ
แอม หนูรู้เลยใครอ้าได้
แอมทำได้เหรอถ้าแอมทำได้เนี่ยผัวรักเลยนะเพราะถ้ามึงอ้าขนาดเนี้ยเอาจริงๆนะแม่งไปทั้งไข่เลยอ่ะที่กูบอกให้ถ้า
โอ๊ ย
ไข่นี่คือไข่ไก่เวลาเรากินไข่ไก่2ฟองพร้อมกัน
อ๋อ
ถ้า mindset มึงทะลึ่งอ่ะมึงจะคิดไปเป็นแบบนั้นตู่เนี่ยชาวเน็ตมึงดูเนี่ย
หนามากเขียนไม่ได้
4 ชั้นเนี่ย จุกๆนะจ๊ะ
คุยกับเนื้อแกะ
โหพี่กูไม่ได้กลิ่นขนมปังเลยอ่ะเคี้ยวไปคือมีแต่เนื้อโหอร่อยว่ะอันต่อไปครับพี่ซุปเปอร์ส
เนื้อใช่ไหมคะ
ไปเป็นซูเปอร์สตาร์
ตาร์ แม่งคือเยิ้มๆอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งยากเหมือนกันนะ
มันเป็น challenge โอ้ยสั่น
โอ๊ย
โอ้ยสั่นอะ
โอ้
รู้ของพี่อร่อยอ่ะแต่ไม่ควรแดกใหญ่ขนาดนี้ เคยแบบ
ฝรั่งหรือคนไทย
max สุดที่คนเคยสั่งเพิ่มเนี่ยกี่ชั้นพี่6 ชั้นเหรอมึงเป็นคนบ้า
โห เขาหิวหรือเปล่าคะ
ไอ้นี่หิวก็คือแดกอย่างอื่นมาก่อนของที่ดีมึง
เอ้ยเอา น้ำ
เนเบอร์ไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์ติดคอ
ลุงช่วย
เห็นไหมกูบอกแล้วสี่ยังติดคอนี่เหี้ยต่อไปครับ
เป็น Big Cow ค่ะ
เนื้อเหมือนกันค่ะ
Big Cow คืออะไรพี่
ก็คือเป็น double เบอร์เกอร์เนื้อเหมือนกัน แล้วก็คือเกรดพรีเมียมเหมือนกันจากออสเตรเลีย แล้วก็ราดด้วยซอสคลาสสิกของทาง Carl's Jr.
อ๋อเป็นคลาสสิก
อ๋ออันนี้คือเป็นซอสสูตรเฉพาะอ่ะเดี๋ยวผมหั่นให้ผมหั่นคนอื่นจะได้ทานได้ไง
ใช่ไหม โอเค
โควิดมันก็อันตรายไงเดี๋ยวนี้ร้านเลินอาหารที่เขาไปเขาก็ดูแลดีนะรัฐบาลเขาก็น่ารักนะ
นี่ไงโอ้ ทำไมคะ
ก็ห้างเปิดแล้วไงร้านอาหารเขาเปิดให้เข้าแล้วแต่ว่านั่งก็คือคนละโต๊ะมาด้วย
อืม ใช่
แต่มาด้วยกัน
กัน
ใช่
คนละโต๊ะ
นอนด้วยกันเลยล่ะ
พี่ลืมหรือเปล่าครับอยู่บ้านเขานอนดูดปากกันพี่
เออ
มึงเข้าใจปะเป็นเพื่อนกันกูโอเคเป็นเพื่อนกันนั่งคนละโต๊ะ
เออ
บางทีผัวเมียอย่าไปแยกนะครับ
โกรธทำไมโกรธทำไม
ไม่ได้โกรธกูเห็นแล้วกูช้ำใจเฮ้ยไอ้ซอสอันนี้อร่อยซอสอันนี้อร่อยพี่กินแล้วรู้สึกเลยว่าอันนี้ต่างจากอันอื่นเพราะว่าซอสที่มันราดมันจะมีความหวานกว่าแต่ว่าเนื้อสี่สามอันนี้เหมือนกันเลยเนื้อดีมีโปรโมชั่นพิเศษคืออะไรครับ
เอ้ย ซอส มาฝากด้วย
ใช
พี่ปูขายข่องเต็มที่เลยฮะ
ก็คือว่าถ้าใครที่ดูรายการของโคตรครัวก็คือกดแคปหน้าจอไว้
ใครที่ดู
ครับ
แล้วก็คือไปที่ร้านทุกสาขาเลยของ Carl's Jr. นะคะ แล้วก็เอาโชว์ให้พนักงานดูเนี่ย ก็จะได้เนื้อเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลย
อืม
อย่าเลื่อนรูปผิดนะไอ้เหี้ยไปเจอรูปถ่ายกันไม่เอานะ บอกโอ้ทำไมไอ้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยคะ
ไอ้บ้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้คือเฮ้ย
มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรกันโปรโมชั่นอะไรมามากมายกันนี่พี่ปูโคตรบ้าถูกมันแจกฟรี
ตกใจซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคือยัง เบเกอร์เป็นเซต
ก็คือซื้อเป็นเซตเนี่ยแหละค่ะซื้อ 1 แถม
ครับผม
1 ก็คือ Double Beef Combo รับฟรี Double Beef Burger 1 ชิ้น หรือไม่ก็มีเพิ่มเนื้อชิ้นใหญ่ 25 บาท จากราคาปกติ 55 บาท
แล้วก็นี่มีนี่ด้วย
แล้วก็
เบอร์เกอร์หมู 5ชิ้น
หมู 5 ชิ้นเบอร์เกอร์เนื้อ 5 ชิ้นในราคาเพียง
หรือเบอร์เกอร์เนื้อ 5 ชิ้น
250 บาท
อ๋อซื้อแบบเยอะๆได้
ก็ตกชิ้นละ50 บาทเอาง่ายๆนะคือไอ้โปรโมชั่นเดี๋ยวขึ้นให้คือพูดอธิบายอาจจะไม่เข้าใจไปที่ร้าน
หรือไปที่ร้านก็จะมีป้ายบอกเนาะ
คือไปแดกแค่นั้นเอง
ช่วงนี้แบบ
อร่อยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ Carl's Jr.
ยอดค่ะ
นะไปกินกันนะไปกินกันได้นะหลายสาขาเลยเดี๋ยวลงไว้ให้ตรงนี้ขอบคุณพี่ปูด้วยนะพี่ปูอุตส่าห์วันนี้เอามาให้เองเลยนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ปูขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไป อย่างต่อไปคุณตู่ มาเลย มาครับอย่างต่อไปครับพรหับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้บอกก่อนว่าเคยรีวิวไปแล้วสั้นๆในไดอารี่นะแต่ว่านั้นอ่ะเดี๋ยวคนจะไม่เห็นว่ากุ้งเกิ้งต่างๆเป็นยังไงคือนี่ก็ใช้ของดีจริงนะนี่บอกเลยว่านี่คือของน้องออนจิราเกะนะนี่น้องออนจิราเกะมานะมาซะหน่อยนะและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับถอดหน้ากากครับหน้ากากอีกา
โอ้ยยังดีฮะ
นี่ไงเขามีกินกับกาไงนี่ไงตู่
นี่กินไหน
มีกินกับกา
กินกับกา
เขาเรียกว่า Facebook
อ๋อเก็บมา
นี่
เข้าไป search คำว่ากินกับกาเจอเลยนี่นะ
อันนับไปยังไงมาอยู่ดีมาทำไมทำกุ้งอ่ะ
ก็เคยทำแล้วตั้งแต่สักประมาณ 5-6 ปีที่แล้วตอนถอดหน้ากากกันแหละ
จริงไหมเนี่ย ถอดหน้ากากครับ เอาเหรอ
พอถอดหน้ากากปุ๊บไม่ได้ทำเลยนี่กุ้งปทุมธานีฮะเป็นฟาร์มกุ้งครับอันนี้กุ้งหัวแก้ว
มีหัวแหวนไหมครับ
มีครับผมโอ้โหเป็นก็จักรพันธ์เลยนะครับ
ว้ายโทษทีครับ โอ้
น้ำลายสอ
ไอ้เหี้ยอร่อยสัสๆกล่องหนึ่งนี่คือชั่งตามกิโลเลยถูกไหมนะ
ใช่ครับใช่ครับตอนที่เอามาจากบ่อเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
คือเอามาเป็นยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ
มีกี่ไซส์ครับ
มี3ไซส์ครับอันนี้คือ L ครับ
L
แล้วก็มี M อยู่ M จะตัวเล็กกว่านี้หน่อย
อ่ะฮะ
นะครับแล้วก็ดีตัว S S เราจะเป็นหัวแก้วหมดเลยหัวมันจะมีแดงๆมันจะเขาเรียกว่าไข่หัวมันจะมีแดงๆอยู่
เฮ้ยอร่อยดีมากอาจจะไม่เชื่อ
อืม
ว่ากุ้งอร่อยจริงหรือเปล่า
อืม
ผมมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกุ้ง
ใครวะ
ใครคะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านกุ้งครับ come from ลาดกระบัง
ครับ
มิส ลาดกระบัง
นี่มีลาดกระบัง
คุณแอมเมคโอเวอร์ครับ
นี่
นี่ ผมราดน้ำจิ้มให้คุณแอม โอ้ยไงบ้างฮะกุ้งอร่อยไหมฮะสดไหมฮะ
อร่อยอะ
อร่อยแล้วฮะ
ลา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 เนื้อเป็นไงครับเนื้อกุ้ง
ซีซั สขนาดนี้เลย
มันเด้งอะค่ะ
นี่นั่นเองสู้ฟันไหมสู้ฟันไหม น้ำจิ้มเป็นไงครับน้ำจิ้มอร่อยไหมสด
เปรี้ยวอร่อยใช่เป็นคนชอบรสเปรี้ยวอยู่แล้ว
ในฐานะที่คุณเป็นกุ้ง lover เนี่ยคุณ recommend ว่าไงฮะ
นี่
นี
ซื้อที่ไหนอะซื้อที่ไหนอะ
่ ซื้อที่ไหนฮะสั่งที่ไหนสั่ง
ซื้อได้เข้าไปใน Facebook กินกับกาเลยครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยฮะแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0655422966 ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวผมขึ้นให้ขอบคุณน้ามากนะวันนี้อุตส่าห์แล้วมาส่งเองด้วยนะ2
ใช่ ยินดีครับ
ครั้ง
ยังไม่หยุด
ไอ้เหี้ยอร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง
เออ
งงนะ
เออเฮ้ยดู
อ่ะมึงอาจจะยังไม่เชื่อผมมีผู้เชี่ยวชาญอีกนะคุณซีเชิญครับคุณซีนอกจากเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนี่คือคนตัดคลิปนี้ด้วยมึงเนี่ยมึงลองชิม
นี้แอบกิน นี่เลยอ้าวอยู่นี่
ยันบอยุนมาเลยมึง
เมื่อกี้แอมชิมหัวแก้วไปแล้วอันนี้ลองไซส์ L
ชอบแบบไหนเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยมาถึงก็ตลกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วไอ้สัตว์นะครับผู้เชี่ยวชาญกุ้งพร้อมนะครับฟังเสียง โอ้ยน้ากล้องไอ้เหี้ยกุ้งน้าโคตรกรอบ เสียงเข้ากล้องเลยเหี้ยเป็นไงบ้าง
งงนะ
ว่ามันจะกินอยู่ให้มันกินไปก่อน
กูก็รอทำเสียงอยู่แต่แดกก็แดกสิไอ้เหี้ยมึงอย่ายั้ง
อร่อย
อาจจะยังไม่เห็นภาพนะ
มีอีกเหรอฮะ
ผมมีผู้เชี่ยวชาญกุ้งอีกคนนึงเชิญน้องแองจี้ครับนี่แองจี้นี่คือ
เหมือนร่างทรงกุ้ง
แดนเซอร์วันนี้เอาขนมมาส่ง
อ่า
แต่วันนี้เขาจะได้รับบทเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะครับ
เย
อ๋อครับผม
ใน้การชิมกุ้ง
สวัสดีครับ
น้องแองจี้หลายคนเห็นแล้วเฮ้ยน้องคนนี้คุ้นๆจังเลยคุณนี่คือลูกที่บิยอนเซ่นี่แอบมามีผัวน้อยที่นี่
อ๋อเหรอฮะ
หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับผมหนูชอบกินกุ้งไหมฮะ
กินได้กินได้แค่กุ้งสดสดจริงใช่ไหมคะพี่
สดจริงค่ะ
แป๊บนึงนะมึงถามเหมือนหาเรื่องอะสดใช่ไหมคะ
อยากจะให้สดก็สดได้
เอาดิเอาดิไม่แพ้นะ
ไม่แพ้กุ้งแพ้กุ้งไม่สด
ผมบอกเลยนะฮะถ้าสมมุติว่ากินปั๊บนะมันจะทิ้งเวลาไปกินขนมหวานเนี่ยประมาณ20
เอาเลยฮะ
นาทีถ้ามึงนอนชักอยู่ตรงเนี้ยรายการเราเลิกเลย
มึงจะส่งวัดหรือส่งโรงพยาบาลวะ
ใช่ผมว่าส่งวัดไปเลยจบๆวัดพระรามเก้าใกล้ๆ
อืม
เป็นไงสดไหม
น้องเด้งอ่ะน้องเด้งใช่
สดไหม
น้องเด้งเป็นไงเด้งอาจจะยังไม่เห็นภาพครับพอแล้ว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 
พอแล้วแหละอันนี้พอแล้วแหละเอาหัว
อ่ะขอบคุณนะเอ๊ะนะเอ๊ะฝ่ายทีนะเอ๊ะฝ่ายทีฝากร้านทีนะเอ๊ะฝากร้านทีนึงฝากร้านที
ให้สด ก็ Facebook นะครับ
เฟซบุ๊ก
Facebook นะฮะ
นี่เราเป็นคนจริงนะเนี่ย
Facebook เข้ามาใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่ากินกับกานะครับ
กินกับกานะครับ
กินกับกาภาษาไทยนี่แหละครับ
เจอเลยฝากไว้แล้วกินกับกานะตอนหักนะขอบคุณน้ามากนะแวะมานะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุดหนุนน้ำหน่อย
ครับ
อร่อยมากๆ มาถึงอย่างต่อไปครับคือนะครับข้าวเปล่านะครับที่ส่งมาให้
เย้
จะรีวิวทำเฮียเนี่ยข้าวเปล่าก็จะเหมือนกันทุกบ้านไอ้บ้าเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนื้ออูครับเนื้อวัวครับแต่ว่าคือยี่ห้อคือเนื้ออู
เป็นเนื้อแดด
เป็นเนื้อแดดเดียวคืออย่างแรกต้องชมก่อนนะแพ็กเกจดีมากแบบสูญญากาศเขาเก็บรักษาแบบก็คืออย่างเงี้ยอยู่ว่าประมาณ7ชั่วอายุคนก็ยังสามารถกินได้นี่เขาบอกว่าวิธีการเก็บรักษาครับเมื่อเปิดถุงทานแล้วเนี่ยถ้าทานไม่หมดควรแช่ตู้เย็นเอาไว้นะแล้วก็อุ่นด้วยไมโครเวฟประมาณ30วินาทีซึ่งตอนนี้ถ้าบริษัทไมโครเวฟดูอยู่เข้าได้นะครับเราจะยกขึ้นมาตั้ง
สุญญากาศ
turn บนนี้บนหัวกูก็ได้
เวฟให้ดูเลย
แล้วก็เวฟให้เนื้ออูหมุนอยู่ข้างบนแล้วก็คือไมโครเวฟอยู่ข้างบนถ้าเราจะขายเราต้องขายแบบนี้เราจะมาขายเบาๆไม่ได้แต่ถ้าลูกค้ายังไม่เข้าตอนนี้ไมโครเวฟเราจะแอบด้านล่างเห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็นเห็นป่ะแต่ถ้าแบบว่าลูกค้าเข้าไมโครเวฟเข้านะ
ไม่เห็นหรอก อืม
แบรนด์ใหญ่ๆแล้ววาง ปึ้งนี่อุ่นเลยอุ่นเนื้ออูหมุนหมุนหมุนเห็นป่ะอยู่ที่ลูกค้าแล้วครับอันนี้ว่าจะเลือกซื้อไหมนะครับ
อุ่นโชว์เลย แล้วดูดิของกินเต็มไปหมด
กลับมาที่เนื้ออูนะครับผมนี่บอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยเป็น
โอ้
beef lover นะเนื้อร้านไหนอร่อยผมก็จะรู้เลยว่าร้านเนี้ยทำดี
เชื่อเหรอ
จริงๆร้านนี้ผ่านคำเดียวรู้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเนื้อทำไม่ดีอ่ะแม่งจะเหนียวยิ่งเนื้อทอดนะผมบอกเลยพ่อผมมนชอบทอดเนื้อถ้าเนื้อทอดไม่ดีแม่งจะเหนียวมากๆหวานและเค็มเค็มเนี่ยสีจะอ่อนกว่าแต่เนื้อเค็มเนี่ยสีจะเข้มกว่านี่
เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
อีเหี้ยกูว่ากูแดกเยอะไป สัตว์เอ้ย
เอาใหม
ขอที่ไปแล้วอีเหี้ยสมองไปหมดแล้วไม่ได้มุกนะเมื่อกี้กูว่ากูหลุดจริง
ตลกอะ
มาฮะเนื้ออูดูกันอีกทีนึงชัดๆสีอ่อนคือเนื้ออะไรนะคุณตู่
สีอ่อนคือเนื้อเค็ม
สีอ่อนคือเนื้อเค็ม
ใช่ค่ะ
สีเข้มคือเนื้อหวาน
คือเนื้อหวาน ใช่
นี่ร้านเนื้อนะซึ่งที่ทานเมื่อกี้สีอ่อนคือเนื้อเค็ม
ใช่ใช่
อร่อยมากๆคุณแอมขำอะไรคุณแอมชอบอ่ะเวลาเจ้านายทำอะไรผิดเนี่ยชอบเลยพวกนี้
ตลก โอ้ ย
อ่ะต่อไปเป็นเนื้อหวานนะ
ใช่แล้ว
อร่อย อร่อยเลย Facebook อะไรมีไหม
ไม่มีเลยค่ะเข้าไปใน IG ส่วนตัวของพี่อู๋ได้เลยเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างนี้แล้วก็สั่งทางไลน์ค่ะซึ่งมันเป็นชื่อเขาแหละเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ค่ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณพี่อู๋มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปตามกันนะเฮ้ยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง มาถึงร้านต่อไปครับคุณตู่นี่คือร้านอะไรครับ
สักวาบาซึ่ง
ไหนคุณช่วยบอกความพิเศษของสักวาบาหน่อยครับ
เหล่านี้เนี่ยเขามีชื่อว่าสักยำแต่ตอนนี้สักบาปิด
ครับ สักบาปิด
ก็ต้องขายยำเป็นหลัก
อ๋อตอนแรกเขาเป็นบาร์เป็น
ใช่อยู่แถวราชเทวีร้านนี้
โอเค ครับผมแล้วยังไงต่อ
เขาส่งมาให้ 3อย่าง
ปลาหมึกอะไรครับเนี่ย ใช่ปลาหมึกนี่คือแบบแม่งคือหน้าแดกสัตว์เลยมันคือแบบปลาหมึกยัดไส้ใช่ป่ะ
ถูกต้อง
เห็นไหมปลาหมึกยัดไส้
ปลาหมึกยัดไส้หมูสับจ้ะ
แบบ ดีอร่อยคือหมูสับเขาแบบมีรสชาติด้วยอ่ะไม่ได้แบบเอาหมูสับโง่ๆยัดไปอ่ะน้ำยำก็อร่อยนะน้ำยำแซ่บนะต่อไป
อันนี้เป็นหอยอะไรคะ
หันไปเลยพื้
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ด้วยเหรอ
Yes
ฮัลโหลไมค์คนนิวซีแลนด์เวลาเขาเรียกเพื่อนเขาเรียกไมค์ไมค์นี่มันเป็นสแลงย่อมาจาก my friend
Oh my god
คนเรียนตู่
นั่น
เวลาจะคุยกันแบบฮัลโหลไมค์ขออนุญาตแดกนะไมค์อย่างงี้แดกได้ไหมเนี่ยเห็นนะอร่อยไหมไม่รู้อร่อยไหม
ไม่บอกว่าไง
ไมค์บอกอร่อยไหมไม่รู้ต้องลองแดกไมค์ก่อน
อ๋อไม่พูดด้วยไหม
ไมค์ไม่คุยเลย
จุ่มน้ำยำ
ไมค์หน้าไมค์อยู่เงี้ย หน้าเป็นหอยไม่ใช่พูดอะไรเลย
ไม่คุยด้วย
ไมค์ไม่คุยด้วยไมค์ไม่รัก
โดนน้ำยำแล้วใช่ไหม
โหสัตว์อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริงนี่แล้วนี่เวลาแพ็กเกจมานะสักวาบาเขาแพ็กเกจน่ารักมากนะเขาแบบ seal สะอาดเรียบร้อยนะนี่ส่งมาแล้วก็กล่องนี้สามารถเข้าไมโครเวฟได้เลยเพราะเขาเขียนเลยว่า microwave safe
ไม่ได้มีธุระก็เข้าไปได้
ถูกต้องคือเขาไปอะไรวะเนี่ยเข้าไปไว้อุ่นสิเว้ย
ไข่เค็ม
หมูยอไข่อันนี้เขาเรียกไข่เค็มอะไรนะ
ไข่เค็มสีแดงค่ะ
ขอบคุณมากครับไม่เฮียไม่น่าถามไข่แดงเค็ม
พี่เขาบอกแค่ว่าเป็นแค่ไข่แดงเค็มแล้ว
ไข่แดงเค็มโอเคกับหมูยอนะนี่เขาก็จะแพ็คมาอย่างนี้ราดน้ำยำแล้วก็ทานได้เล่ย
อุ้ย ดัน ใช แซ่บ
เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเราจะขึ้นให้ตรงนี้นี่ทับหน้ากูเลยปุ้มนะครับ
มีอันนี้ด้วยอ่ะแล้วพูดไม่ได้
เขาบอกปกติเนี่ยสั่งเป็น food delivery ผ่านแอปทั้งหมดได้เลยนะทุกแอปนะ
ได้เลย
เราจะไม่พูดชื่อแอปเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้า
เพราะว่ามันมีโหมด
แต่ถ้าลูกค้าเข้าผมจะพูดทุกแอปครับแล้วผมจะสั่งให้คนใส่ชุดพนักงานในบริษัทนั้นๆเดินเข้ามาเลยแบรนด์สีเขียว
เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาเลย
แบรนด์สีส้มเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็สัมภาษณ์เลย
เออสีชมพูด้วย
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับได้เงินจากการทำส่งอาหารเยอะไหมครับโอ้โหร่ำรวยมากเลยนี่เห็นไหมฮะนี่ถ้าลูกค้า mindset ที่ดีเข้าได้แต่ตอนนี้ลูกค้าไม่เข้า
เออไม่มี
สั่งได้ครับทุกแอปนะครับ
ใช่
กว้างๆพุ่งกว้างฉันต้องขอบคุณสักวาบาร์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับหอยอร่อยไหมจากรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
very good ครับอร่อย
อร่อย
มาแล้วครับอีกหนึ่งร้านครับกับข้าวบ้านแม่ครับของดีเจพับของเรานั่นเองส่งมาบอกเลยว่าน่าทานมากๆอาหารเป็นอาหารมุสลิมนี่คืออย่างแรกเลยนะครับ สตูลิ้นวัวฉะนั้นอ่ะมาเลยคำแรกนะครับ อร่อยว่ะอร่อยอ่ะคือความรู้สึกแม่งแบบเหมือนไม่ใช่ลิ้นอ่ะความรู้สึกมันคือแบบเนื้อที่มันติดมันหน่อยๆเคี้ยวแล้วมันนุ่มแบบอร่อยมากครับอย่างแรกอร่อยมากต่อไปครับคืออะไรคุณตู่เนื้ออบเหรอ
เนื้ออบค่ะ
อุ้ยนี่ครับเนื้ออบครับ กินกับข้าวเปล่าจะอร่อยแบบพอดีเพราะอันเนี้ยมันจะมีความหวานและมาเข้มข้นมากแต่มันต้องกินข้าวเปล่าเพื่อตัดความหวานออกนิดนึงแต่อร่อยมากๆดูปากมากๆต่อไปครับเนื้อสเต๊ะมา เนื้อสเต๊ะครับ น้ำสเต๊ะเขามีความไม่เหมือนคนอื่นอ่ะไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยแต่แบบมันมีความ มันมีกลิ่นเครื่องเทศที่มันมากกว่าที่อื่นอ่ะ work มากครับขอบคุณกับข้าวบ้านแม่มากแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะนี่
อร่อย
ข้าวซอยเนื้อผมชอบมากผมชอบตรงไหนรู้ไหมคุณดู packaging เขาแยกทุกอย่างมาให้อย่างน่ารักแล้วก็น่าทานทำได้น่าทานมาก seal ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยนะครับขอบคุณกับข้าวบ้านแม่ด้วยนะไปตามกันได้นะที่ LINE @กับข้าวบ้านแม่ครับใน LINE สั่งได้เลยใน Facebook ก็มีใช่ไหม
Facebook IG มีค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาให้ด้านล่างใครที่ชอบทานอาหารมุสลิมนะอร่อยมากๆครับไปตำกันเลยดีจริงๆดีมากๆดีมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มาครับของคาวอีกหนึ่งอย่างในวันนี้คือร้าน Little Hong Kong นะครับซึ่งร้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยไปทานบ่อยแล้วก็อยากให้ทุกคนสั่งเป็น Delivery กันซึ่งบอกเลยว่า Delivery เนี่ยหน้าตาอาหารมาคือเหมือนกินที่ร้านเลยดีมากคนที่ชอบกินอาหารฮ่องกงพวกเป็ดปักกิ่งเป็ดย่างหนังกรอบอะไรต่างๆนานาวันนี้มากมายคุณตู่เราเริ่มอย่างแรกคืออะไรครับหมูแดงครับ
อือฮึ ได้ค่ะ
ดีอ่ะอยากกินเป็ดย่างอ่ะ
งงนะ
โอ้โห อร่อยเป็ดย่างอร่อยมากมึงอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
อันนี้กะเพราเป็ดไงกะเพราเป็ดที่มีไข่เยี่ยวม้า
กะเพราเป็ด เฮ้ยไทยมากคือเนื้อเป็นเป็ดแต่ว่าความกะเพราความผัดอะไทยเลยคนที่ชอบกินอาหารรสจัดนะแล้วบอกว่ากลัวว่ากินแล้วอาหารฮ่องกงจะเลี่ยนไม่เลยอันนี้ดีและอีกเมนูนึงที่แถมมาครับกับเป็ดปักกิ่งคือเป็ดทอดกระเทียมซึ่ง ผมว่าอร่อยมากมันหอมมากตู่มันหอมกระเทียมอะเป็ดปักกิ่งครับผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่ทานผักฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทานแค่เป็ดซึ่งเป็นของโปรดของผมอยู่แล้วแต่ผมไม่กินเครื่องอื่นฉะนั้นก็อย่าว่ากันนะเป็ดทำเยอะไปเลยนะครับ ม้วน แล้วก็เป็ดไปอยู่ในปาก เวลาเรากินของอร่อยเนี่ยความรู้สึกเราเหมือนจะตายเลย
ไม่ต้องพูดเยอะ
นะแบบรู้สึกเหมือนว่าชีวิต complete แล้วอะตายได้แล้วอะต่อไปครับมาถึงของหวานกันบ้างคุณตู่มันก็เชิงว่าของหวานก็ไม่ถูกว่าจริงๆแล้วซาลาเปาเนี่ยมันมีทั้งคาวและหวานนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซาลาเปาอันแรกเนี่ยน่าจะเป็นซาลาเปาหมูแดง อร่อยมากๆนี่ขนาดสั่งมานานแล้วนะแป้งยังนิ่มอยู่เลยอ่ะอร่อยมากครับแล้วก็อันนี้คือซาลาเปาลาวาแน่เลยอุ้ยอุ้ยกล้องทันไหมทันไหม เป็นไง
ไข่เค็มลาวา
ไข่เค็มลาวาไปเลย ผมมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านซาลาเปาครับคุณแอม เชิญครับผมรู้ว่าคุณจ้องตาเป็นมันมากๆคุณชิมครับคุณระวังมันหก
เยิ้มๆเลย
ได้เลยครับ
อ่ะ
เฮ้ย ไม่แบ่งไม่ครึ่งเหรอ
ไม่เห็นไส้เลย
อุ้ยทางด้านซาลาเปา โอ้โหแดกไม่ดูมุมกล้องเลยหิวมาจากไหน
เอาใหม่เลยโอ้
อร่อยเนาะมันแบบมันหวานแล้วเค็มๆอ่ะเค็มๆมันๆต่อไปคือซาลาเปาหมอนทองลาวานี่ทำมาเป็นรูปทุเรียนนะน่ารักมากเลยดิ
เปา ลาวา สีเขียวเป็นมัทฉะ
อ๋อเหรอเป็นชาเขียวเหรอเนี่ยมันเป็นแบบหนาวๆแล้วทำแบบน่ารักเชียวซาลาเปาทุเรียนลาวาครับ
เดี๋ยวจะส่งคนมาแก้ตัว
กินของอร่อยน้ำตาจะไหลมันรู้สึกว่ามันแบบชีวิตมัน complete อะถูกไหม
เฮ้ยนี่มันหมอนทองจริงๆ
หมอนทองจริงอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
นี่
อ่ะมาคุณตู่เข้าโปรโมชั่นหน่อยก็คือเป็ดปักกิ่งนะจาก 1,180 บาทเหลือ 490 และรับเพิ่มอีก 2 เมนูก็คือ
กะเพรา
เป็ดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะแล้วก็เมนูเป็ดทอดกระเทียมครับนี่สุดยอดนะโปรโมชั่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ Premium Barbecue Pork คือนี้นะที่เขาส่งมาให้ทานนะลด 50% จาก 220 บาทเหลือ 110 บาทหมักถึง 8 ชั่วโมงนะเว้ยกับหมักหมูแดงที่นำเข้าจากฮ่องกงเอาดิอีกอย่างหนึ่งคือเป็ดย่าง 5 ดาวครับลด 50% เหมือนกันครับจาก
ใช่
1,100 บาทเหลือ 490 บาทครับไปหาทานกันนะแล้วก็จริงร้านนี้ผมเป็นลูกค้าประจำนะผมไปทานบ่อยแล้วก็ชอบทานมากยิ่งไปทานที่ร้านนะโอ้โหยิ่งแบบแต่ใครอยู่บ้านอยากทานอาหารฮ่องกงอร่อยๆก็สั่งมาครับกับ Little ฮ่องกงวันนี้ขอบคุณ Little ฮ่องกงมากครับที่ส่งอาหารมาครั้งที่ 2 แล้วนะรักมากๆเลยขอให้ขายดิบขายดีนะครับก็ช่วยให้ผ่านวิกฤตนี้ได้นะครับทุกคน ต่อไปคือทีรามิสุ BKK ครับช้อนนี้ไม่ต้องแปลกใจคือมาจากช้อน insert เมื่อสักครู่นี้กูถืออยู่นานมากแล้วประมาณ5นาทีแล้วกูเมื่อยมากฉะนั้นขออนุญาตทานก่อน
ดีมาก
อร่อยมากๆเอาเจ้าของเข้ามาเอาเจ้าของมาแองจี้มาแองจี้มาไม้หยิบไม้ด้วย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 คุณจะผันตัวจากการเป็นแดนเซอร์คุณมาทำขนมแล้วคุณแองจี้
ต้องสั่งนะ
ก็
นี่ ย้อนฟุตให้ดูแองจี้นี่เคยมาคนหน้าหมีไงแองจี้ฮันนี่น้องแนะนำตัวหน่อยฮะน้อง
แองจี้ค่ะ
แองจี้เยนโดโคตรเฉียบอันนี้คือน้องบิยอนเซ่ของกู
อื ม
Queen Bee yeah yeah
ก็คือจริงๆอันนี้เป็นสูตรจากอิตาลีเลย
ว้าวคุณเป็นลูกครึ่งอะไรฮะ
ลูกครึ่งอิตาลีหนูเอาแบบเชื้อชาติเป็นเดิมพัน
นี่
โอ้ยขนลุก
แล้วเป็นสูตรนี่คือเป็นสูตรแบบของครอบครัวเหรอหรือว่าของอะไร
เป็นสูตรของญาติค่ะเพราะว่าจริงๆเหมือนแบบเวลาไปเยี่ยมญาติทุกครั้งเขาจะทำขนมอันนู้นอันนี้มาให้เราชิมอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวเป็นคนชอบทีรามิสุอยู่แล้ว ก็เลยไปเอาสูตรเขามาแล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยให้มันเข้าปากกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
คือขนมที่อร่อยอ่ะเดี๋ยวนี้คนรักสุขภาพอ่ะเวลากินขนมต้องหวานน้อย
ใช่
ต้องรู้สึกว่าอย่างน้อยแบบเราทำร้ายสุขภาพจริงในการแดกขนมแต่ว่าคือพอรู้สึกแดกขนมอะไรที่มันหวานน้อยอ่ะเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่มัน healthy แม่ง healthy เราแดกได้เราคือไม่อ้วน
เออ
อร่อยจริงๆนะมึงกูไม่ได้แบบไอ้เหี้ยอันไหนคืออร่อยบอกอร่อยอันไหนไม่อร่อยคือบอกไม่อร่อยกล่องนึงเท่าไหร่ครับ
220
220 บาท
แต่ว่าถ้าบอกว่ามาจากพี่โอ๊ตก็จะให้กล่องละ200ค่ะ
ไปสั่งกู recommend เลยนะมึงไปสั่งแดกก่อนและอร่อยแล้วค่อยสั่งเพิ่ม
เออใช่ใช่ลืมบอกจะบอกว่าตอนเนี้ยกำลังพัฒนาสูตรที่ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว
มี เหรอ
original มันจริงๆอ่ะมีแอลกอฮอล์มันมีเขาใส่รัมหรือใส่แบบเบลลี่อะไรเงี้ยแล้วแต่
อ๋อนั่นคือเขาใส่เหล้าจริงใช่ป่ะ อ๋อไอ้เหี้ยเพิ่งรู้แม่งเหมือนอะไรป่ะแม่งเหมือนขนมญี่ปุ่นที่มันเวลาเรากินชูครีมมันเนื้อมันเบาๆอ่ะ
เออใช่เบาๆ
เบา
ขอบคุณแองจี้มากวันนี้เอามาส่งเองนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะใช่เอามาให้เองเลย
แม่ค้าแซบด้วยมึงเอาที่ไอ้เหี้ยอ้าวแต่เขามีผัวแล้วไม่ต้องมามึงดูอย่างเดียว
แม่กำลังจะขายของซะหน่อย
มึงดูอย่างเดียวมึงโอ้โหขายอะไรแล้วมึงเนี่ย ผมอยู่หลังกล้องกันเดี๋ยวมาสับคอกูหรอก ขอบคุณนะแองจี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเดี๋ยวจะสั่งอุดหนุนบ่อยๆนะมาถึงของหวานหนึ่งอย่างครับหลายคนนี่ก็รู้จักโอ๊ตปราโมทย์นี้ก็จะรู้ว่าเป็นคนชอบกินขนมไทยมากแต่ว่านี้บอกเลยว่าเป็นร้านน้องสาวคนนึงครับเชิญน้องปลาทองเลยครับเชิญค่ะสวัสดีมากๆค่ะเฮ้ยคุณแอมตบมือทำไมครับเนี่ยคุณนี่คุณตบมือทำไมเนี่ยเหมือนเกมโชว์อย่างเงี้ยเหรออ๋อเชิญคุณปลาทองแล้วก็แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
คนนี้ไม่ทำให้ผมผิดหวังนะน้องปลาทองนี่หลายคนอาจจะเคยเห็นนะ
ค่ะ
The Voice
อ๋อค่ะ
The Voice ที่ร้องเพลง
รักคือค่ะ
รักคือ
แต่ก่อนนั้นฉันคิดว่ารักคือความเข้าใจ
แล้วก็ถ้าให้พูดถึงนะเห็นชัดๆเลยก็คือคอรัสให้กับพี่บุรินทร์
และดูดูไปก็คล้ายทุกอย่าง แต่ยังไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมไปกับพี่บุรินทร์บ่อยๆที่แบบคนชอบถามในคอมเมนต์แบบว่าเวลาพี่บุรินทร์เล่นคอนเสิร์ตอะคอรัสข้างหลังใครครับแซ่บจังนี่ค่ะอีดอกนี่เห็นชัดหรือยังคะ นี่ค่ะคนนี้แหละค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือผับเผิบก็ปิดหมดนักดนตรีก็จะไม่ค่อยมีงานตอนนี้ผันตัวมาทำ
ค่ะ ลูกตาลนมสดค่ะ
น้ำตาลนมสด
มาทำขนมค่ะลองดูค่ะ
นี่ก็แพ็กเกจจิ้งน่ารักมากชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะ
ลาปูลองค่ะ
ลาปลองมันคือภาษาอะไร
มาจากภาษาลูที่มันมาจากชื่อปลาทองใช่
จริงปะเนี่ย อ๋อลาปูลองทูคือ
ใช่ก็คือปลาทอง
ปลาทอง
ใช่
เฮ้ยมันเหมือนมันมีความแบบฝรั่งเศสนะ
ใช่มีแต่คนบอก
It's the La Blanc มาเดี๋ยวพี่จะลองชิมให้เอาลูกตาลก่อนเลย
เอาให้พี่ test หน่อยเพราะว่าน้อง
basic
น้องทำเองทุกถ้วยใช่ค่ะ
เหรอแล้วลูกตาลก็ไปหามาเองเงี้ยเหรอ
อันนี้ก็คือเราไปรับจากสวนที่เพชรบุรีเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะไปทุกๆอาทิตย์ค่ะ
อร่อยมันอร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
ลุ้น ค่ะ
เมื่อกี้เราเอาแช่ช่องฟรีซเอาไว้แล้วมันออกมาแล้วมันมีความแบบมีเกล็ดน้ำแข็ง
มันเป็นน้ำแข็งใสเหมือนบิงชูใช่ไหมคะ
แล้วกินแล้วอร่อยอร่อย
อ้าวเหมือนบิงช
เหมือนบิงซู เพราะว่าไอตัวน้ำนมสดอ่ะมันก็เหมือนแบบบิงซูปั่นอ่ะอร่อยอร่อยครับอร่อยจริงอร่อยจริงแล้วก็เขาไม่ห่วงลูกตาลอ่ะตูอร่อยจริงๆแล้วดูใส่ลูกตาลนี่ขนาดกูตักไป2คำแล้วนะยังเหลือแบบแน่นๆอันต่อไปคือ
ู ขนุนนมสดค่ะอันนี้คือเมนูใหม่ที่เพิ่งแบบว่าเราเพิ่งขายวันแรกตอนวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะใช่ค่ะ
ขนุนนมสด อ๋อ เหรอ ขนุนนมสดนะครับอันนี้ครับ โอ้ยอร่อย อันนี้ทีเด็ดใช่ไหมทุเรียนนมสดครับ แล้วก็นี่ insert เมื่อกี้ insert ให้ดูไปแล้วนะ ว่าตักขึ้นมาคือเนื้อทุเรียนแม่งดูดิโอ้โหแบบให้กันแบบว่ากล่องเดียวคือมาเป็นกุลุตนะ ตักไปตรงไหนก็เจอทุเรียนอ่ะโอ้กินดีว่ะ ทุเรียนแล้วกูจะเป่าทำไมวะเฮียไม่ได้ร้อน เฮ้ยดีว่ะไอ้เหี้ยเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนเย็นอ่ะ
ชอบไหมคะ อร่อย
มันเหมือนข้าว
จังเลย
เหนียวเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนเย็นอ่ะมันไอ้เหี้ยดีต้องชมที่เลือกทุเรียนด้วยคือทุเรียนแม่งไม่เละไปเนื้อทุเรียนมัน firm อยู่มันกัดเข้าไปกับตัวนมแล้วมันแบบมันพอดีอ่ะไปสั่งกินแล้วไปสั่งได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ลาปูลองค่ะ
ไลน์คือ @lapulong.chill ใช่ไหม
ชิลลี่ค่ะ
อ๋อ .chili โอเค
เอาจริงๆตอนแรกจะขายน้ำพริกแต่ว่า <laughs> ทำอันนี้ก่อนดันขายอันนี้ดีแล้วก็เลยขายนี้ไปเลย
โอ้โห โดดมาไกลขนาดนี้เหมือนกันนะอ๋อมีแฟนเพจด้วยแฟนเพจก็เป็นลาปูลอง
ใช่ค่ะ ลาปูลองเหมือนกันค่ะ
มี chili ไหม
มีปะวะ
แนะนำไปเอา chili ออกนะถ้ามึงไม่ขายน้ำพริกแล้วมึงก็ไปเอา chili ออก ว่างงว่าอีกที่สั่ง chili ทำไมกูได้น้ำตาลนมสดมาวะโอเคนะขอบคุณน้องปลาทองมากนะอุตส่าห์มาส่งเองเลยไป๊สั่ง
ขอบคุณค่ะพี่โอ ต
นี่ ขนมอีกหนึ่งอย่างครับที่บอกเลยว่าวันนี้สั่งมาก็คือร้านขนมที่หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้วนะพอดีว่าน้องจูเน่เนี่ยน้องบอกว่าตอนนี้ก็คือร้านเนี่ยห้างปิดนะมันก็การขายมันก็ลดลงแล้วก็ต้องเป็นแบบ Delivery อย่างเดียวฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้องก็เลยส่งขนมมาให้เยอะมากเป็นแฟนขนมจริงๆครับแต่ก็ไม่เคยแดกร้านขนมเยอะขนาดนี้นะฮะอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสั่งขนมนะครับที่ร้านขนมนะครับคุณตอนนี้มันจะหลายอย่างมันซ้อนกันนะร้านขนมนะถ้ามึงสั่งขนมร้านขนมผ่าน
เออ
Line แอดนะแอดขนมช็อป300 บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลดพิเศษเลยนะ 15% ครับนี่เป็นไงงงไปหมดแล้วตอนนี้โอ้นี่เขาบอกวันนี้เมนูพิเศษที่เขาสั่งมาเลยนี่คือปังโกยักษ์บอกก่อนเลยว่าโอ๊ตปราโมทย์นี่คือเป็น fanboy ของปังโกมากคือเป็นคนชอบกินปาท่องโก๋มากยิ่งแบบปาท่องโก๋นะแล้วแดกกับโอวัลตินร้านรถเข็นนะที่มันจะมีนมข้นนอนก้นน่ะแล้วก็คนโอ้โหแม่งคือแบบถ้ามึงไม่ได้แดกนะแม่งเสียชาติเกิดแม่งคือเหมือนแบบ checklist ก่อนตายที่มึงคุณจะต้องแดกอ่ะ
มีคนอีกคนนึงที่ชอบทานปังโกะเหมือนกัน
คือคุณพลอยชิผู้เชี่ยวชาญด้านปังโกเชิญคุณพลอยชิครับคุณชินี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านปังโกคุณกินเลยแล้วกัน
คือ ชอบกินมากเพราะว่าชอบกินแป้งแบบทุกชนิด
เคยแดกแป้งมันดิบๆไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ปวดท้อง
ปวดท้องนี่ปวดท้องเพราะแป้งเหรอครับหัวเตะฮาเลยหัวเตะฮาเลยเลยเลย
แต่จริงๆเราชอบกิน
ผมแบบ กูชอบจังหวะแล้ว react เยอะมากอ๋อ
อ่า
อือหือ
ดีไหม
ดีมาก
ดีนะอ่ะผมบอกเลยว่าโอเคมันจะดูเหนียวเพราะว่าเราสั่งมานานแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าพูดถึงให้ texture ที่มันยังอยู่ถึง 3-4 ชั่วโมงออกมาเนี่ยให้ผ่าน
ดีอยู่แล้วก็น้ำมันมันไม่ได้แบบว่า
มันไม่ได้อมน้ำมัน
ไม่ได้อมน้ำมันก็ยังแบบแห้ง
ถูก เสร็จนะคะเสร็จแล้วค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านปังโกะคุณพาเชียของคุณพาเชียด้วยครับ
ค่ะ
ต่อไปนี่คือพายกรอบอัลมอนด์ครับก็มีแต่อัลมอนด์จริงๆซึ่งมองไม่เห็นเนื้อพายเลยคือมันแบบแน่นมาก
โอ้ อืม
อร่อยอร่อยมากๆต่อไปทาร์ตไข่ครับแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขามีทาร์ตไข่สูตรใหม่คือเป็นทาร์ตไข่ขาวแบบ
โอ้ใช่
low fat กินแล้วจะรู้สึกว่าสุขภาพดีเอางี้เดี๋ยวฟังข้อมูลก่อน เวลาคุณกินคุณจะรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราทานขนมเข้าไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกสุขภาพดีบ้างเพราะว่าลดทอนในสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปแต่ว่ารสชาติก็คือยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับและเสียน้ำใจกันทัดไข่ที่โอ๊ตปราโมทย์กินประจำครับ อร่อยรสชาติเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนเด็กๆไม่มีเปลี่ยนแปลงขอบคุณนะขนมมากนะครับขอบคุณน้องจูเน่ด้วยนะครับที่ส่งขนมอร่อยๆแบบนี้มาให้ทานนะครับสอบถามข้อมูลนะครับกับร้านขนมได้ตลอดเวลาเลยที่ LINE นะ @ขนมช็อปครับ LINE แอดนะครับแล้วก็ใน IG คือขนม Official TH นะครับไปตำกันเลยนะอร่อยมากๆเป็นขนมที่ทุกคนต้องทานกันขอบคุณขนมมากครับ แล้ววันนี้ขอบคุณนะครับร้านรวงต่างๆที่ส่งมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันหรือว่าร้านอื่นๆที่ส่งอาหารมาให้โอ๊ตปราโมทย์ที่ไม่ได้รีวิวแบบนี้หรือว่ารีวิวใน Instagram ทุกๆวันนะครับขอให้ทุกคนก็ทุกร้านเนี่ยผ่านวิกฤตโควิดไปได้แล้วก็กลับมาทำมาหากินกันต่อนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ส่งอาหารมาครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกๆร้านเลยอร่อยมากๆก็อย่าลืมไปหาทานกันนะกับช่วงอิ่มหมีพลีชีพครับวันนี้ไปละ VLOGนะเด็กโง่กับอิ่มหมีพลีชีพ bye bye คุณปูน ครับ